ครับผม ตอนนี้มาให้อาหารไก่ครับ มาให้อาหารไก่ครับผมยาเดียว เรากันบื้อเฉียช้าสเลยเนาะ กันบื้อเฉียช้า เฉียว่าอามาช้าสเลยเนาะ เฉียว่าอามาช้าบื้อเฉียช้าสเลย ကြက်စာရကျွေးတယ်ကြက်စာရကျွေးတယ်ထမင်းအများကြီးပိုနေကိုဒီမှာကြက်စာရကျွေးတယ်ကုသိုလ်ရတာပေါ့နော် มาให้อาหารไก่ครับผม มาให้อาหารไก่ครับ มาให้อาหารไก่เดี๋ยวไปเที่ยวนกก่อน นกที่พูดได้ มดนกที่พูดได้อยู่เนี่ย อ่าเงี้ยสกาเปียวตัดเลย สวัสดีครับคุณนก
<laughs> สวัสดีครับคุณนก
สวัสดีครับสวัสดีเจ้าก่อน สวัสดีเจ้ากล้องก่อน สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
เออผู้กามก็
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ไม่ต้องห่วง สวัสดีเจ้า
อืม
สวัสดีเจ้า ไม่ยอมสวัสดีเจ้าเลย พอละ